เกาเหลาจริงไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับน้ำตาลหรอ
จริง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกัน
ทำไมมันเกิดไปเกิดเพราะอะไร
ใช่ ตัวเราอะไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้ำตาลติดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องถามถามทางน้ำตาลหลายคนก็ต้องบอกว่ามันไม่แฟร์ แต่สำหรับใบหม่อนก็ต้องบอกว่ามันแฟร์ค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ
การที่เราออกมาพูดอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเรามั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
โห ในรายการคิดว่ามั่นไหมคะ อาจจะดูว่าแรงเกินไป เพราะว่าหลาย ๆ คนคิดว่าหนูเด็ก ซึ่งจริง ๆ แล้วอายุ สามสิบสอง ค่ะ เยอะกว่าน้ำตาลประมาณ สามถึงห้า ปี แรก ๆ น้ำตาลโดน แต่น้ำตาลก็ออกมาโต้กลับ แต่พอเราโดนบ้างยังไงล่ะคะน้ำตาล มันยังไงล่ะคะ ได้ข่าวมาว่าน้ำตาลพูดในไลฟ์สด บอกว่าไม่เคยเจอเรา เราเจอกันหลายครั้งมากค่ะน้ำตาล และยืนคุยด้วยกันหลายครั้งมากค่ะ
แรงมากค่ะ เพิ่งจะจบรายการไปแล้วก็ได้ผู้ชนะไปหมาดๆนะคะ ก็ดราม่าฉ่ำซะแล้วงานนี้ค่ะทางด้านของสาวน้ำตาลชลิตานะคะ ไม่ทนค่ะออกมาฟาดกลับเดือด หลังสาวใบหม่อนนะคะหนึ่งในผู้เข้าประกวดรายการดังอย่างนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่นสองให้สัมภาษณ์สื่อพาดพิงแรงทำเจ้าตัวโพสต์สวนเจ็บจี๊ดค่ะเรียกได้ว่าเป็นรายการที่เข้มข้นแล้วก็ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายค่ะสำหรับรายการนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่นสองนะคะที่ดำเนินรายการโดยคุณอั๋นภูวนาถที่เพิ่งจะเดินทางไปถึงโค้งสุดท้ายรอบ final ไปเมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วก็ได้ผู้ชนะนะคะได้แก่คุณอายอมิตาค่ะ ทีม Queen Master อย่างคุณไอซ์อภิสดานะคะ โดยในรายการค่ะก็ยังมีคณะกรรมการที่เป็น queen อีกสองคนได้แก่คุณน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ที่มีดีกรีไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเธอค่ะคือเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบหก ค่ะ และเป็นสาวไทยที่นับได้ว่าสร้างทั้งตำนานและความภาคภูมิใจให้กับคนไทยอีกคน เมื่อในปีนั้นเองค่ะ หลังจากที่เธอนะคะได้เป็นตัวแทนไปประกวดต่อบนเวที Miss Universe เวทีระดับโลกค่ะ ที่เธอนะคะต้องไปประชันโฉมและมันสมองกับเหล่าสาวงามอีกกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งเธอค่ะสามารถเข้ารอบลึกนะคะและเป็น top หก ของการประกวดบนเวทีใหญ่ได้ และ queen อีกคนนึงค่ะก็คือสาวติชากันติชานะคะ นางแบบสาวและนักแสดงสาวมากความสามารถที่เธอค่ะเข้าสู่วงการและเฉิดฉายสุดๆจากการประกวดนะคะในรายการ The Face Thailand ซีซั่นสองค่ะ และสำหรับดราม่าครั้งนี้นะคะที่เกิดขึ้นค่ะกับทางด้านของสาวใบหม่อน สาวสวย แอล จี บี ที คิว เพียงคนเดียวนะคะในรายการซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นลูกทีมของควีนติชาค่ะ ซึ่งนับได้ว่าสาวใบหม่อนนะคะเธอเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวค่ะ หลายๆคนก็เอาใจช่วยให้เธอค่ะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ และต้องบอกเลยนะคะว่าดีกรีที่ผ่านมาของเธอก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับสาวใบหม่อน เธอค่ะคือเจ้าของตำแหน่ง Miss Tiffany สองพันสิบห้า ค่ะ แล้วก็เป็น top สาม บนเวที Miss International Queen สองพันสิบห้า ด้วย แม้การแข่งขันจะจบลงไปแล้วแต่จู่ๆก็มีดราม่าร้อนขึ้นมา ระหว่างสาวใบหม่อนและน้ำตาลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทั้งคู่คงได้เจอกันในรายการอยู่บ่อยๆโดยเมื่อวานนี้ค่ะ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เพจดังตัวตึงเรื่องนางงามอย่างพูดได้ไหมพี่จี้ ได้โพสต์คลิปสัมภาษณ์สาวใบหม่อน ถามถึงเรื่องการแข่งขันในรายการนางร้ายไทยแลนด์ที่เพิ่งจะจบไปนะคะ ในบางช่วงบางตอนค่ะ สาวใบหม่อนได้กล่าวว่าสิ่งต่างๆนั้นมันเป็นเกมรายการเรียลิตี้ หลายคนก็อาจจะมองว่ามันไม่แฟร์ แต่สำหรับเธอนั้นคิดว่าแฟร์แล้ว เกมเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นไปตามเกมอย่าเล่นนอกเกมเพราะว่าคนเล่นนอกเกมมันเยอะแล้ว และเมื่อถูกถามว่าในรายการเนี่ยมีคนเล่นนอกเกมไหมเจ้าตัวนะคะ ก็พูดติดตลกว่าว้ายพูดได้เหรอคะ และเมื่อถูกถามว่าจริงไหมว่ามีข่าวเกาเหลากันกับน้ำตาลจนตอนนี้ก็ยังไม่คุยกันเลย เพราะว่าเราก็มาก่อนน้ำตาลเรา สองพันสิบห้า น้ำตาล สองพันสิบหก สาวใบหม่อนค่ะได้ตอบว่าถ้าเป็นไปตามปีก็ถูกต้องค่ะ เรา สองพันสิบห้า น้ำตาล สองพันสิบหก แล้วน้ำตาล top หก แต่ว่าเรา top สาม และเมื่อนักข่าวนะคะถามอีกว่ามีข่าวเนี่ยเกาเหลากันจริงไหมสาวใบหม่อนนะคะเธอได้กล่าวว่าจริงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรนะสำหรับเรื่องนี้ แต่ไม่รู้ว่าน้ำตาลเนี่ยติดหรือเปล่าก็ต้องไปถามทางน้ำตาลเอาเอง และเมื่อนักข่าวค่ะได้ถามว่าการที่เราออกมาพูดเนี่ยมันจะทำให้เราดูว่ามั่นไปหรือเปล่า ซึ่งสาวใบหม่อนนะคะก็ตอบอย่างฉะฉานว่าในรายการคิดว่ามั่นไหมคะ ก็คือสัมภาษณ์ตามปกติ แต่ว่าในเรื่องของการตัดต่อที่ออกมา และมุมมองที่หลายๆคนมองก็อาจจะดูว่าแรงเกินไป เพราะว่าหลายคนคิดว่าหนูเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วอายุ สามสิบสอง ค่ะ เยอะกว่าน้ำตาลประมาณ สามถึงห้า ปี ก็ลองคำนวณกันดูว่าใครเกิดก่อนเกิดหลัง ต่อมานักข่าวก็ได้ถามถึงเรื่องมีมนะคะ ที่มีคนบอกว่าน้ำตาลอย่ามาสอนพี่ พี่เกิดก่อน เห็นแล้วรู้สึกยังไง เรื่องนี้สาวใบหม่อนนะคะ ได้ตอบว่าเกิดก่อนแล้วยังไงก็แล้วแต่คนจะมองหลายคนก็น่าจะคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันได้ ยืนยันว่าสามารถร่วมงานกันกับน้ำตาลได้ งานนี้นักข่าวนะคะก็ได้ขยี้ถามต่อว่าถามจริงๆหลังบ้านมีอะไรกันไหม สาวใบหม่อนก็ยืนยันนะคะว่าหลังบ้านไม่มีอะไร แต่โดยปกติเวลาที่เจอใครเนี่ยด้วยความที่เธอนั้นไปในฐานะผู้เข้าประกวดซึ่งน้ำตาลไปทำหน้าที่ของการเป็นควีนตัวเธอเองนั้นเวลาที่เจอใครก็ทักทายก่อนอยู่แล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยน้ำตาลจะเห็นหรือเปล่าว่าเราทักทายก่อน แต่ทุกครั้งที่เราเจอไม่ว่าจะในรายการหรือว่านอกรายการบอกได้เลยว่าเธอนั้นทักทายน้ำตาลก่อนเสมอ เราเองก็เข้าไปในบริบทของการเป็นผู้เข้าประกวดถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะกว่า เราก็ทำตามหน้าที่แล้วเราก็ให้เกียรติการเป็นควีนเธอก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มี energy ค่ะแล้วก็ร่าเริงอยู่ตลอดนะคะ เวลาเจอใครเนี่ยก็ good morning แต่ใครจะหันมาทักทายกลับหรือเปล่านะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ และเมื่อถูกถามว่าได้ทักไปถามส่วนตัวไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นสาวใบหม่อนได้กล่าวว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทักส่วนตัวไปเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคย reply story ไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบกลับมาจากสาวน้ำตาลแต่อย่างใด ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทักไปแล้วจะเป็นยังไง ซึ่งเจ้าตัวก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าคิดว่าน้ำตาลเนี่ยน่าจะรู้อยู่ว่ารายการเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะมันก็ต้องการกระแสต้องการดราม่าอยู่แล้วเธอคิดว่าน้ำตาลเนี่ยโดนมาก่อนน่าจะรู้แรกๆน้ำตาลโดนน้ำตาลก็ออกมาโต้กลับแต่พอเราโดนบ้างมันยังไงล่ะคะน้ำตาลส่วนคำถามที่นักข่าวถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้ำตาลไหมใบหม่อนนะคะได้กล่าวว่าก็สู้ๆน้ำตาลทางเราก็สู้เหมือนกันได้ข่าวมาว่าน้ำตาลพูดในไลฟ์สดบอกว่าไม่เคยเจอเราถึงแม้ว่าเราจะเคยอยู่ในแก๊งหิ้วหวีก็ตามอยากจะบอกว่าเราเจอกันหลายครั้งมากค่ะน้ำตาลและยืนคุยกันหลายครั้งมากค่ะแต่อยู่ที่ว่าใครจะจดจำใครในรูปแบบไหนมากกว่าและนักข่าวก็ได้ถามต่อนะคะว่าเราออกมาพูดแบบนี้เนี่ยไม่กลัวหรอว่าน้ำตาลจะออกมาโต้กลับสาวใบหม่อนได้กล่าวว่าอุ๊ยเอาจริงๆนะใบหม่อนเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเจอกันทุกครั้งเธอก็เป็นคนทักทายน้ำตาลก่อนเสมอเวลาเจอที่ไหนต่อไปนี้ก็ยังจะทักทายเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้มีอคติและไม่ได้รู้สึกว่าไม่ชอบหรือว่าโกรธหรือว่าอะไรกับน้ำตาลเลยไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะรักมากค่ะเพราะว่าตอนที่น้ำตาลประกวด Miss Universe เราก็เชียร์สุดแรงเราอยากจะให้น้ำตาลมงมากแต่ก็ไม่เป็นไรนะน้ำตาลต่อมาค่ะทางด้านของสาวน้ำตาลนะคะก็ได้แชร์คลิปดังกล่าวพร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่าจริงหรอมาเอาไรอย่าบทละครนะทั้งยังได้ระบุเพิ่มเติมในคอมเมนต์อีกนะคะโดยภาพที่เธอแคปจากแชทของสาวใบหม่อนค่ะที่เผยให้เห็นว่าไม่เคยมีการ reply story มาแต่อย่างใดนะคะและสาวน้ำตาลค่ะก็ยังได้กล่าวอีกว่าคือนตไม่เคยมีปัญหาหรือว่าทำอะไรไม่ดีใส่เขาทำไมถึงต้องหาแสงหรือทำว่าตัวเองเจ๋งตัวเองเลิศอยู่รายการก็ทักทายปกติแต่มาแต่งเรื่องบอกว่าตาลเชิดทำไมมนุษย์เราถึงใจร้ายใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้นี่ยังมีเรื่องลับหลังอีกนะแค่ไม่อยากใส่ใจแต่ก็งงว่าฉันไปขี้หน้าบ้านเขาหรือยังไงถึงได้เหน็บขนาดนี้งงในขณะที่คอมเมนต์ก็มีเหล่าแฟนๆนะคะแล้วก็เหล่าชาวเน็ตค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่นคอมเมนต์ที่กล่าวว่ามองแบบเป็นกลางนะแต่เราเคยดูใน vlog พี่ฟลุกกะล่อนเวลารวมตัวแก๊งหิ้วหวีใบหม่อนกับน้ำตาลก็ไปนั่งข้างๆรวมตัวกับแก๊งหิ้วหวีกันนะที่เห็นโดยน้ำตาลค่ะได้มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะว่าอันไหนคะพอดีตาลจำไม่ได้จริงๆค่ะซึ่งทางด้านของเจ้าของคอมเมนต์นะคะก็ได้ตอบกลับสาวน้ำตาลอีกว่าถ้าจำไม่ได้ก็แสดงว่าเคยเจอกันแต่ถ้าไม่เคยเจอกันเนี่ยก็ต้องยืนยันว่าไม่เคยเจอแค่นั้นแหละค่ะพี่ตาลแต่ว่าอยากให้พี่ตาลกับพี่ใบหม่อนรักกันเหมือนเดิมนะคะด้านสาวน้ำตาลก็ได้สวนกลับไปทันทีนะคะว่าคือไม่ได้สนิทกันแล้วทำไมถึงสัมแบบนี้ล่ะเอาหลักฐานมาเลยค่ะถ้ามันมีก็คือจำไม่ได้แต่ยืนยันว่าไม่ได้สนิทไงหรือว่าจะเป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะที่ระบุว่าเขาแซกกันขำๆเนาะอินกันจังผมชอบทั้งคู่ครับนางร้ายปากแซบทั้งคู่แต่สาวน้ำตาลค่ะกลับตอบกลับไปว่าไม่ได้ขำนะคะขณะที่คอมเมนต์อื่นๆต่างก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานาค่ะอาทิหลวงปู่มั่นรุ่นปั้นเองอันดับแรกใบหม่อนคือใครคนนี้คือใครอ่ะ และท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้